ผู้ฝึกมือใหม่ควรต้องอยู่กับรู้ให้ชำนาญ สำหรับผู้ที่เริ่มฝึกสมาธิหรือฝึกสติใหม่ๆ สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงแรกไม่ใช่การเห็นอะไรพิเศษ และไม่ใช่การพยายามทำให้ใจนิ่ง แต่คือการวางใจให้อยู่กับฐานที่ตนเองฝึกให้ชำนาญก่อน ฐานนั้นอาจเป็นลมหายใจ การเคลื่อนไหวของมือ คำบริกรรม การยืน เดิน นั่ง หรือการรู้สึกตัวที่กาย อะไรก็ได้ที่เราถนัดและรู้สึกได้จริง เลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อใช้ฝึกใจอยู่กับอารมณ์เดียว ระหว่างฝึกจะมีความคิด อารมณ์ ความฟุ้ง หรือความสงสัยโผล่ขึ้นมาเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องตาม ไม่ต้องผลักไส หน้าที่ของเรามีแค่อย่างเดียว คือรู้ว่าเผลอ แล้วกลับมาที่ฐาน กลับมาซ้ำๆอย่างเรียบง่าย ถ้าทำตรงนี้ให้ชำนาญ สติจะค่อยๆมีกำลัง ใจจะตั้งมั่นขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับ และสติจะรู้เร็ว เห็นไว คล่องแคล่วด้วย พื้นฐานตรงนี้แหละ คือรากของการปฏิบัติทั้งหมด ถ้าฐานแน่น ต่อไปจะเห็นอะไรก็ไม่หลงง่าย และการภาวนาจะเดินต่อได้อย่างมั่นคง